มานี่มานี่ลาขอเฮ็ดนะ
อ๋อ
ภาษาวันเขานี่มันสิเป็นอย่างอีหยังยายเอ้ย
ครับ
ปีหนึ่งได้ห้อยอยุเทียหนึ่งครับไปช่วยเขาตากเขาได้เขามาครับ เขาให้มาครับฟรีๆครับ
เด็กเออ มันสิเฮียไปคอยเฮ็ดเฮีย เป็นเม็ดอันนี้ยายก็เก็บเอาด้วยนี่
เก็บกากเขาเก็บหินเก็บดอกงาออกครับ เซอกันนิดตันตัวเฮ็ดผู้เดียวน่ะเขียนแหงตาเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้งอยู่ นี่ครับหินมันจะเป็นสีดำนะครับ หน่อยๆครับ นี่ วิธีหวนข้าวที่ถูกต้องนะครับ ต้องแบบนี้ครับ ข้าวฟรีนะครับก็สิมีหินหลายดอกหญ้าหลายนี่แหละครับ ถ้าเขาไปซื้ออยู่ตลาดนี่ครับก็ได้เก็บนะครับเอามากะเข่าหุงได้เลยครับ แต่ว่าเขาแบบนี้ที่เขาไปสีเองนะครับต้องเก็บออกก่อนครับถ้าบ่เก็บออกมันจะกินไปครับ
มาอีกอันนี้ไปไหม
อันที่สำคัญครับคือทานนี่ครับ ตลกดีครับ เฮ็ดแบบนี้เหมือนเขามันกระโดดอยู่ครับ อ่ะ แต่ยังว่ามันสิปวดแขนเดี๋ยวบอกว่าสิเฮ็ดเอง
ครับ เป็นโรค
เทก่อนครับ
เทดีๆอย่าให้มันเหี่ย
พวกเนี้ยดอกฟ้าฝาใหญ่ซ้ำนี่หยังนี่ ถ้าเทฝาใหญ่ซ้ำนี่ถ้าหมอใหญ่ซ้ำนี่ถ้าเทถ้าเที่ยวถ้าเทหัว
โอ้เอายกไอ้เงี้ยยังบัดเทออกมาฮอนใส่กัน
ถ้าเทหัวกะ อันนี้เลยแล้ว
เอาบัดนี้ฮอน
กะบ้า แล้วเขาเก็บหินออกก่อน เห็นบ่ดอกมันอันน้อย นี่ครับหินครับเห็นบ่ครับทุกคนมันอันน้อยครับซ้ำนี่ครับ
ข้าข้อกินไปเมื่อกี้
จะบ่เก็บออกนี่ก็คอไผคอมันนะครับมันสิค้าคออยู่บ่อันน้อยซ้ำนี่ เบิดมือแล้วครับมึง
อิหยังเบิดมือ
เก็บเขาในตัว ยายเติมพลังก่อนบ่สิได้มีแฮง
ครับ ครับ
เอาหอนลงก่อนหวะ ทั้งหอนทั้งกินบ่ได้นี่
อืมเดี๋ยวก่อน
กินก่อนกินก่อนมันสิได้มีแฮง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วสิว่าลูกหลานเลี้ยงบ่ดีเด้
เออเออ กินก่อนขนาด
เปิดให้หลานแน่
เปิดได้บ่บัน
เป็นจังไหนเติมพลังแล้วมีแฮงบ่
มีแห้งหอนอีกด้วย ไปกินแล้ว
ห้องซอยกันอยู่นี่ละแล้วไปเล่นดอกแล้วที่ห้องซอยย้ายอยู่นี่ละ เนี่ยเขาห้อนแบบเนี่ยห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนห้อนซอยหวานห้อนแถวหวานโอ้โอ้โอ้ นี่แหละครับการห้อนเข่าของหมกหลากับยายครับ ห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนห้อนแล้วห้อนแล้วห้อนแล้วหวานเอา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 
จักอีหยัง
ยายล่ะว่าหัวยายนี่งอกอีกแล้วนะ ต้องถึงมือช่างเชลอีกแล้วละเนาะนี่ เอาบ่จะบอกว่าสิยอมผมให้อีก
เอา
เอาสีแดงบ่สีได้สวยๆเป็นสาวขาวอ่องตอง เอาบ่นี่ตกลงเจ้าสีหยังมีสีฟ้าสีม่วงสีแดงสีน้ำเงินสีชมพู สีส้มสีเหลืองเอาสีเอียง ให้เลือก
สีดำ เอาสีดำ
มันว่าเท มันว่างาม
อืม
หรือเสื้อสีเขียวบ่เป็นแมลงวันหัวเขียว
บ่
เอาสีเขียวโลด
สีดำนี่แหละ
ตลกดี
ยังงามมันเหลี่ยมดี
แล้วบอกว่าสิซื้อให้เองยอมให้พ่อมแต่ละเราสี เขียวนะ
สีเขียวหยอดไหนก็ยังเขียว
ไม่สีเขียวสีเขียวยอมให้ยาย สีชมพูยอมให้อีตาอีตาเป็นกระตุด โอเคบอก
อืม เฮ็ดดีๆ เฮียคาง
รถดำเทดิน คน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  คนคนคนจะหวานคนจะหวาน เอาแล้วเห็นหงบ่อันน้อยๆแน่ๆนะยาย
บ่เห็นแล้วให้หลานซอยเก็บอยู่นี่ดิ
คนเฒ่านี้ยากเนาะตาก็บ่เห็นหูหูกันหนวก โอ๊ยปวดขายืดขาจักหน่อยก่อน
เป็นเด็กเล็กเด็กน้อยก็ปวดขาสิเดิน
เด็กน้อยก็ปวดได้เด้อขาเห็นว่าก็ได้ เขาเจ้าของนอนเก็บก็ได้ตัว เฮ็ดจังไดก็ได้ตัว เขาเจ้าของเฮ็ดจังไดก็ได้ตัวบ่มีคนมาว่าดอก ลับตาเก็บก็ยังได้เลย
หลับตาเก็บเห็นหุงอยู่บ่
บ่เห็น เขาเจ้าของนอนเก็บตีลังกาเก็บก็ได้ตัว วิดพื้นเก็บก็ได้ ลุกขึ้นก่อนครับเดี๋ยวสิโดนไม้จมครับ ได้เขาที่หมอหนึงได้เขาป้ายถาดหนึงครับ ไปแล้วครับเหลือน้อยเดียวครับ อันต่อไปนี่หายายเฮ็ดครับเดี๋ยวบอกลาสิไปธุระแล้วครับ บอกลาก็ขอจบคลิปนี้บอกลาก็ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 